การที่มองเห็นได้หลายมุมและคิดเยอะ อาจทำให้คุณตัดสินใจได้ยาก หรือเปลี่ยนใจไปมาได้ง่าย ควรฝึกการตัดสินใจให้เด็ดขาดและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น ความเบื่อง่ายและขาดความต่อเนื่อง การไม่ชอบความจำเจ อาจทำให้คุณไม่สามารถทำอะไรได้นานๆ หรือเปลี่ยนงานบ่อยๆ ครับ ควรหาสิ่งที่ท้าทายความสามารถอยู่เสมอ เพื่อให้คุณไม่เบื่อ และพยายามทำสิ่งต่างๆ ให้ต่อเนื่องจนสำเร็จ อารมณ์เปลี่ยนแปลงเร็ว อารมณ์ของคุณสามารถแปรปรวนได้รวดเร็วเหมือนสายลม ทำให้บางครั้งคนรอบข้างอาจตามไม่ทัน ควรเรียนรู้ที่จะจัดการกับอารมณ์ และแสดงออกอย่างเหมาะสม การพูดโดยไม่คิด ด้วยความที่ช่างพูดและมีไหวพริบ บางครั้งคุณอาจเผลอพูดอะไรออกไป โดยไม่ทันคิดถึงผลกระทบ หรืออาจจะพูดตรงไปตรงมาเกินไป จนทำให้ผู้อื่นเข้าใจผิดหรือเสียใจได้ ควรฝึกคิดก่อนพูดให้มากขึ้น ผิวเผินกับบางสิ่ง ด้วยความสนใจที่หลากหลาย บางครั้งคุณอาจจะเรียนรู้หลายอย่าง แต่ไม่ได้ลงลึกในแต่ละเรื่องมากนัก ควรหัดที่จะเจาะลึกในสิ่งที่สำคัญ และเป็นประโยชน์ต่อเป้าหมายของคุณ สุขภาพ ควรระวังเรื่องความเครียดที่อาจส่งผลต่อระบบประสาท
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ให้กับเพื่อนๆ และคนสำคัญของคุณ อย่าลืมกดติดตามช่องดวงชะตาเพื่อเช็คดวงชะตาของคุณได้ทุกวัน ขอบคุณครับ